สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะจันทร์ถึงศุกร์ในรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายต้องการสอบถามอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 023383834-6 นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะถ้า
ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนวันนี้วันพุธครับ
ค่ะ
ไม่ใช่วันอังคาร
ส ลับกันนิดนึงนะคะ เมื่อวานอาจารย์สมบัติก็มา วันนี้อาจารย์สมบัติก็มานะคะก็เรียกว่าทีมงานของฝ่ายกฎหมายก็สลับสับเปลี่ยนกันมาใครติดธุระบ้าง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะ สลับกันแบบนี้แหละ
แต่วันนี้ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าอย่าเดินทางผ่านแถวรัชดาภิเษกนะครับโดยเฉพาะผ่านที่หน้าศาลอาญาเพราะรถติดมากๆ
ค่ะ รถติด ค่ะใช่
เข้าไปอาจจะใช้เวลามากกว่าปกติหลายเท่าตัว
ค่ะ เห็นบอกว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีการปิดถนนเลยนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงกัน
ครับแต่ตอนนี้เท่าที่ดูก็ยังเล็กน้อยนะครับเพียงแค่ไปอยู่บริเวณหน้าศาลอาญาเท่านั้นเองเพื่อไปรอให้กำลังใจในการที่ศาลจะมีคำสั่งในวันนี้ตกลงไปให้กำลังใจศาลหรือไปให้กำลังใจคนที่ไปศาล
ค่ะ นะคะ ค่ะ <laughs> นะคะ อาจจะมีบางกลุ่มไปให้กำลังใจศาลแล้วก็บางกลุ่มไปให้กำลังใจแกนนำคนเสื้อแดงนะคะหลังจากค่ะ
จริ งจริงๆแล้วนั่งรอดูสื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยดีนะฮะดูช่อง rawangpai channel เนชั่นเนี่ยข่าวเร็วติดตามได้ตลอดอยู่แล้วไม่ต้องไปลุ้นกันที่หน้าศาลก็ได้
สบายใจรถไม่ติด ค่ะ ค่ะ แป๊บเดียวก็รู้แล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วมีการไต่สวนมาอาทิตย์นี้น่าจะเป็นการตัดสินแล้วล่ะของศาลเอง
ใช่ ครับ เห็นบอกช่วงเช้านี้ก็ยังเป็นการหาข้อเท็จจริงต่อนะครับว่ายังให้โอกาส
ค่ะ
ผู้ที่จะถูกคัดค้าน คนที่นำหลักฐานมาแสดงให้ศาลเห็นนะครับว่าตกลงแล้วศาลจะใช้ดุลพินิจอย่างไร
ค่ะจะมีการเพิกถอนหรือไม่ในเรื่องของการประกันตัว
ปกติ ใช่ครับ
นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการยื่นไปขอประกันตัวค่ะอาจารย์แต่ละคดีคือมันมีเวลาไหมคะมีเวลาสิ้นสุดไหมของแต่ละคดีหรือว่าสามารถทางฝ่ายตรงข้ามสามารถที่จะยื่นว่าห้ามประกันตัวนะให้เพิกถอนนะ
จริง จริงการประกันตัวเป็นสิทธิทั่วไปของประชาชนทั่วไปนะครับเวลาใครโดนต้องหาคดีอาญาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับการปล่อยชั่วคราว
ค่ะ
การปล่อยชั่วคราวก็คือสิทธิ์ในการที่จะให้ประกันตัวของคนที่สู้คดีในชั้นศาลเนี่ยนะครับว่าตกลงแล้วโดยรัฐธรรมนูญเองก็บอกว่าการที่จะพิพากษาว่าใครเป็นคนผิดหรือไม่เนี่ยต้องผ่านกระบวนการสืบพยานมีการพิสูจน์จนสิ้นสงสัยว่าเขากระทำความผิด
ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่อยู่ๆจับมา
ถึงจะ เป็นความผิด
แล้วบอกเป็นคนร้ายเลยเป็นคนดำเนินคดีเลยแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เพราะนั้นโดยข้อสันนิษฐานกฎหมายก็คือเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกระทั่งวันที่ศาลมีคำพิพากษา
ค่ะก็ต้องรอกันไปมี3ศาลศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาประมาณนั้นกว่าจะใช้ระยะเวลาจนกว่าศาลจะตัดสินแต่ละศาล
ครับ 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 ครับเพราะนั้นระหว่างสู้คดีนี้ถ้าจะควบคุมตัวไว้บางทีก็ไม่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะ
ค่ะ
บางครั้งการจับมาพิสูจน์แล้วสุดท้ายเขาไม่มีความผิดเนี่ยการที่ขังไว้ตลอดระยะเวลานั้นก็เป็นปัญหาและก็กระทบกับสิทธิเสรีภาพของเขานั้นโดยหลักก็คือจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ให้ประกันตัวได้
คือออกไปเนี่ยที่เขาให้ประกันตัวไปก็คือเป็นการเหมือนพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ห้ามหนีไปไหนด้วยซึ่งถ้าคดีมันไม่ได้ร้ายแรงมากส่วนใหญ่ทางศาลจะให้ประกันตัวใช่ไหมคะ
มัน ครับ คือหลักนี่ให้ประกันฮะ
อืม ค่ะ
หลักคือให้ประกัน
อืมอืม
แล้วการพิจารณาก็จะพิจารณาว่าจะให้ประกันทุนทรัพย์มากน้อยแค่ไหนหลักประกันมากน้อยแค่ไหนก็ดูพฤติการของคดีว่าคดีนี้หนักหรือเบาแค่ไหนนะครับพฤติการของผู้กระทำความผิดจะไปกระทบกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะไปหลบหนี
อืม
การประกันออกไปจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานอะไรต่างๆหรือไม่เกิดผลกระทบกับเชิงคดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูพฤติการแวดล้อมต่างๆและศาลเองถ้าโทษหนักก็อาจจะต้องถามอัยการถามตำรวจว่าจับมาเนี่ยจะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อฟังความรอบข้างแล้วศาลก็จะใช้ดุลพินิจว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ควรจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่
อืม
เวลาจะไม่อนุญาตให้ประกันตัวก็ต้องพิจารณาโดยรอบคอบว่าพฤติการต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อืม
สมควรหรือไม่สมควร
ค่ะ
การให้ประกันตัวไปจะเกิดผลกระทบอย่างที่ว่าไหมถ้าไม่เป็นไรก็ประกันตัวได้นะครับเมื่อประกันตัวออกไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
การประกันก็จะมีการประกันโดยถ้าทั่วๆไปไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
ประกันเปล่าๆครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์อะไร
ค่ะ อืม
ขอปล่อยชั่วคราวไปแล้วก็ปฏิญาณตนหรือ
ได้เลยเหรอคะอืม
ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาศาลตามกำหนดนัดถ้าไม่มาก็จะเพิกถอนแล้วตอนนี้
อืม อืมค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ มีหลักประกัน
อืม
อาจจะประกันด้วยทรัพย์หรือประกันด้วยบุคคลก็ได้
อืมบางทีก็ใช้ยศซีของข้าราชการก็ใช้ประกันตัวได้เหมือนกัน
นะ ใช่ใช่สี่ของข้าราชการก็ได้หรือว่าอายุของการเป็นทนายความยังประกันได้เลยครับ
อืม ค่ะแล้วถ้าใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการประกันถ้าคนที่เป็นผู้ต้องหาหลบหนีไปคนที่ใช้อำนาจใช้ตำแหน่งหน้าที่ทำยังไงคะเพราะอย่างเรื่องของการใช้ทรัพย์สินเนี่ยมีการยึดทรัพย์สินและถ้าตำแหน่งหน้าที่ล่ะคะอาจารย์
ครับ อืม ครับ คือตำแหน่งมันผูกไปกับทรัพย์กับความเชื่อถือของตัวเขาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตำแหน่งเนี่ยมันจะตีเป็นมูลค่านะครับ
อืม
สมมติว่าเป็นข้าราชการซีเนี้ยประกันได้กี่หมื่นข้าราชการตำแหน่งนี้ประกันได้กี่แสนนักการเมืองประกันได้เท่าไหร่อะไรนะครับมันจะมีอัตราของมันเรียบร้อย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทนายความทำงาน10 ปี20 ปีประกันได้เท่าไหร่ออกมาเสร็จ
อ๋อค่ะ
ที่เวลาไปประกันตัวใครเนี่ย
อืม
ในประกัน
อืม
คือคนที่ไปเซ็นสัญญาขอประกันตัวขอปล่อยชั่วคราวเขานั่นแหละ
ค่ะ อืม
เป็นคนรับผิดชอบตามสัญญาประกันเพราะฉะนั้นสัญญาประกันเวลาศาลอนุญาตจะบอกว่า ตีราคาออกมาเป็นหลักประกันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
อืมอย่างนี้หลบหนีไปเราต้องไปจ่ายเงินแทนหรือเปล่า
ใช่เลย
<laughs> นะคะ
ใช่เลยคือ
คล้ายๆเหมือนกันค้ำประกันเลย
ไปประกันบอกคดีนี้ประกัน60,000
ค่ะ
ไปประกันตัวจำเลยจำเลยหนี
อืม
นายประกันนะครับ
อืมโดนแล้ว
เอาตังค์ไปจ่ายศาล60,000แล้วพอจ่ายศาล60,000เสร็จถามว่า
อืม ค่ะ
คดีจบไหมคำตอบคือไม่จบครับ
อืม อืม
ก็ยังมีการออกหมายจับตามจับคนนั้นกลับมาดำเนินคดีอีก
อืมนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาค่ะอาจารย์เรื่องของการประกันตัวนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณตำหนักค่ะปรึกษาเรื่องของที่ดินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เกี่ยวอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไอ้ ผมซื้อที่ดินไว้ผืนหนึ่ง
ครับ
ครับมีบ้านหนึ่งมีบ้านอยู่ด้วยนะ
เป็นโฉนดหรือนส3ครับ
เป็นโฉนดครับ
ครับผมมีที่ดินบวกบ้านนะครับแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เจ้าของเดียวกันเขาแบ่งขายครับเพราะเขาตัดเป็นโฉนดให้
อืม
114 ตารางวา
ค่ะ
ครับ
และอีกที่หนึ่งก็ติดที่ติดกับที่นะฮะ
ค่ะ
ผืนด้านเดียวกันเนี่ยอีก 2 งานกับ7
ครับ
ตารางวาเป็นที่ดินผืนเปล่า
ครับ
ค่ะ
โดยที่เขาไม่ได้ วัดให้ผมหรือไม่ได้ตรวจสอบให้ผม
อืม
เขาบอกผมว่าเขาบอกถ้า
อืม
พี่จะวัดเมื่อไหร่พี่วัดตอนหลังก็ได้
ครับ
อืม
เขารีบร้อนเงิน เขาไปโอน
มีโฉนดแปลงเดียวแบ่งขายเราแต่ว่ายังไม่ได้ แบ่งแยกโฉนดเป็นใบๆออกมาเป็นใบย่อยแล้วโอนให้เราใช่ไหมครับ
แยกแล้วครับแยกแล้ว
อืมแยกแล้ว
แยกแล้วแต่ยังไม่โอน
โอนแล้วครับ
โอนแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ยังไม่ได้วัดไม่ได้ตรวจสอบที่
อ่าค่ะ อืม
อืมก็จริงโอเค
ทีนี้ ผมก็ยังไม่ตรวจสอบผมก็เฉยไว้
ครับ
ซื้อมาปี
ค่ะ
46ซื้อมาปี46นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เสาหลักหินเนี่ย มันมีทั้งหมดจะมี4 ด้านเนี่ยมั้งครับ
ครับ
มันหายไปด้านหนึ่งมันหาไม่เจอ
ค่ะ
ทางด้านติดกับที่ดินเขาเนี่ย
ครับ
ที่ดินเจ้าของเดิมเนี่ยนะ
อืม
ที่เขาแบ่งให้เนี่ยทีนี้ ผมอยากทราบว่าไอ้ เสาหินตัวนี้
ค่ะ
มาตอนหลังเนี่ยมา9 ปีได้แล้วตอนนี้รู้สึกจะ9 ปีแล้วนะ
อืมค่ะ
ครับ
เสาหินก็เกิดขึ้น ซึ่งนานๆผมก็จะไปดูทีเป็นยังไงผมไปดูที
อืม
เขาจะ ปลูกบ้านของเขา
ค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่แจ้งให้ผมทราบว่าผมให้ที่อยู่ให้อะไรไว้เขาไม่แจ้งให้ผมทราบผมไปเกี่ยวกับว่าเขาก็ถางที่ถางอะไรใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พอ ต้นไม้ต้นนี้ตัดผมนะผมวิ่งไปที่บ้านเขา
อืม อืม
ต้นไม้ตรงคันที่อ่ะเขายังไม่ได้วัด
ค่ะ
เขายังไม่ได้ตรวจสอบ
ค่ะ
ถ้าถึงว่า แล้วผมจะไปแจ้งความถ้าหากว่าตัดผมอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
ผมพูดคำนี้ทีนี้เขายังไม่ตัดเขาเอารถมาเตะที่เขาเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วอยู่ๆก็มีเสาหินเกิดขึ้นมาเสา หมุดนะเสาหมุด
ค่ะ
ครับ
เล็กๆอ่ะ มันจะเกิดมาได้ไงฮะ
ค่ะ
เมื่อตรวจสอบกันเล่าตรวจสอบอีกตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วผมก็อยู่มันตั้ง
ครับแล้วปัญหาคืออะไรครับตอนนี้
ก็ ปัญหาก็คืออยากจะทราบว่าเสาหินตัวเนี้ยเขามาปักเองได้ไหมเพราะมันเป็นเสาใหม่ด้วย
อืม ครับ
อืม
ฮะ
โดยปกติไอตัว หมุดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในที่ของเขาอยู่ตลอดเวลาที่ถ้าเสาเกิดมันหายมันคลาดเคลื่อนมันหาไม่เจอ แล้วจะมาปักใหม่นะครับอันนี้คนที่จะมาปักใหม่ได้คือเจ้าพนักงานที่ดินนะครับเขาจะออกมารังวัดสอบเขตโดยขั้นตอนก็จะมีการแจ้งให้ตัวคุณตำหนักทราบด้วยว่า